ที่โจแล้วก็โจ
สวัสดีครับ
ประรำพิธี โดยจะเดียวก็
สวัสดี FC
ท่านอาจารย์เราก็จะเป็น
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
วาพิธ
สวัสดี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ี ลาวายโดย
สวัสดี FC ช่อง YouTube และก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน
ทางด้าน
เบิร์ดสุผู้สุคนนะครับ
เจ้าหน้าที่อสปร นะครับถ้าหากว่า
บรรยากาศด้านหน้าห้องขายตั๋วนะครับช่วง5 โมงแลง
ท่านมาถึงแล้วก็อยากจะเรียนเชิญให้ท่านรับประทานอาหารก่อนนะครับ
กว่าๆเนาะนะครับ
เข้ามาข้างในเต็นท์ในประรำพิธีนะครับทางทิศตะวันออกนะครับ
บรรยากาศด้านหน้าห้องขายตั๋ว สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแรงอยู่บ้านตะโมม นะครับตำบลสกาด
120บาทแล้วร้อนๆเลยจ้า
อำเภอ โอ้ย ซื้อเลยได้ไหมซื้อเลยได้ไหม120
ซื้อเลยราคาเดียวครับ 4,500
4,500 <laughs> กากหลายพี่น้อง
ภาษา นัวเลยมาภาษา
บรรยากาศด้าน
เลยประดาก็ละตัวก็มีได้เลย
หน้าห้องขายตั๋วนะครับพี่น้อง
ในเพียงในเพียงแรงเดินก็นอ
นะครับ ป้าดเอามาโชว์
เพียงในสิ่งที่ใน
รถจักรยานไม่มียนต์นะครับ
เป็นเข้าใจโดยในการประชาในก็ได้กระทรวงกวยในโดยเนื่องจาก
ได้บีบเข้าที่ได้สวด
ประชาในก็สวดกวยโดย
นี่คือรถจักรยานไม่มียนต์นะครับ ทั้งหมด
ในก็พยายามอนุรักษ์
มาคืองามแท้คันนี้
ภาษากวยดอโดยกวยเนยเปลี่ยน
กี่บาทครับคันนี้
คันนี้ถ้าราคาจริงๆก็น่าจะอยู่ที่
เนย โดย ส่งคือ
ประมาณ 3,200
เรียนเชิญทุกท่าน
แต่ว่าคืนนี้
เพราะว่า
คืนนี้ 120 บาท
120 บาท
เจ้าหน้าที่อส
120 บาทนะครับ
ป้าด
ปรนะครับ
แต่ว่าซื้อเลยก็บ่ได้เด้อพี่น้อง
ท่าน
ต้องไปซื้อบัตรเข้าเบิง
นายกกลุ่มนะครับท่านก็
อันนี้คัน
ได้
สาวน้อยเพชร
โปรโมทเลย
วางแผนนะครับในแต่ละจุดนะครับที่
บ้านแพง แล้วก็หางบัตรก็คือจับแจก
ทุกท่านจะต้อง
รถจักรยานไม่มียนต์นะครับวันนี้กี่คันครับวันนี้กี่คัน
ไปประจำนะครับเพื่อ ช่วยกันดูแลนะครับ
หมดหรือยังครับเนี่ยหมดแล้วใช่ไหมนี่
ช่วยกันดูแลไม่ว่าจะเป็น
หนึ่ง
ทางด้าน
ยังไม่หมดครับ
รถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับ
ทั้งหมดน่าจะมีอยู่ 12 คัน
ทางด้าน
12 คันมาพี่น้อง
ผู้คนนะครับแล้วก็ ช่วยกันดูแลทางด้าน
ก็คือวันนี้เป็นบุญกฐิน
ในการรักษาความสงบนะครับเพื่อที่จะให้งานนั้น
ว่าของรางวัล
ลุล่วง
บัตรแข็งของรางวัลบัตรแข็ง
โอ้10
ไปด้วยดีนะครับ
แล้วมีของรางวัลอย่างอื่นอีกไหมครับ
ไม่มีนะครับผม
มีแต่จักรยาน
ใช่ฮะ
12 คัน
12 คันคันละ 120 บาท
นี่ เป็นทีมงานผู้จัดนะครับ พี่น้องนะครับ เป็นบุญกฐินนอกมือนี้นะ
บุญกฐินครับวัดบ้านตะโมม
วัดบ้านตะโมม
วัดเต่าทองกันแหละ
อ๋อวัดเต่าทองเนาะ
ครับผม
ตำบลสกาดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็คือเอาอธิบายนะบัตรมีสองแบบมือนี้
ครับทีนี้บัตรเนี่ยครับ บัตรธรรมดา
เข้าไปม่วนอย่างเดียว
ครับคืออันนี้มุนอุยปุ้ยบันเทิงศิลป์
มุนอุยปุยมันเรื่องศิลป์เข้าไปม่วนอย่างเดียว
อันนี้จักรยานคันละ120 บาทครับ
อันนี้บัตรแข็งก็คือ 120นี่
ครับชิงรางวัล 120
มีสิทธิ์จับรางวัลหน้าเวที
มีสิทธิ์ ครับผม12 คัน
ปาดพี่น้องเป็น บุญ กฐินนะครับแต่ว่ามื้อนี้มีรางวัล
ครับผม
โอ้ยเอาผู้ใดอยากได้แนวใดก็คันอยากได้มีโอกาสได้ลุ้นรางวัลรถ
ที่หมาย
จักรยานเด้อพี่น้องเด้อกะ เพิ่ม20 บาทนะครับ เป็น120นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปเบิ่งอยากไปม่วนอย่างเดียวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง บัตร100นะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10บ่ทันมาอีกสองคันเด้ ทั้งเบิด 12 คันพี่น้องนะครับ เลือกเอาเลยนะครับ มาแลงนี่นะครับว่านะครับ อยากจะเข้าไปม่วนกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเดียว หรืออยากมีสิทธิ์ลุ้นนะครับ รถจักรยานนะครับ คันบักใหญ่นึงได้พี่น้องนี่นะครับนี่ จักรยานคันละ 120 นะครับ จักรยานหน้างานคันละ 120 นะครับ เนี่ยนะครับ เอามาโชว์เลยนะครับ โอ้ ปกติก็สิแม่น 2,000 3,000 พุ้นละเนาะ คันใหญ่ปานนี้นะครับนี่ คือคันนี้นี่ คือว่าต่ำ 3,000 ดอกมั้งคันนี้เนาะนี่นะครับ นะ จักรยานคันละ 120 นะครับ วันนี้นะครับ ที่บ้านตาโมม ตำบลสะกาดนะครับ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ บุญกฐินนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เหมือนที่ไร ด้านหน้าก็ยังมีบูธของสบู่อิงออนนะครับ สวยจริงด้วยอิงออนนะครับ มาแล้วพี่น้องเฮามาซื้อบัตรไว้ตั้งแต่เว้นๆเลยนะครับ บ่ต้องเข้าคิว บ่ต้องเข้าแถวนะครับ รอตอน
โอ้ เด็ก 40 นะ
<laughs>
วัดดูสิ ดูสิกินเราต้องเงินกลางนู้นนะ คือ เอ้ย ไม่ถึงหรอกเอ้ย ไม่ถึงเส้นตัวนี้
เอาแบบไหนครับ ซื้อบัตรแบบไหน
ไหน ซื้อแล้วจ้ะ
ซื้อแล้ว เอาบัตร จ้ะ บัตรแข็งเหรอ
จ้า
โอ้ มีสิทธิ์ลุ้นจักรยานด้วย
จ้า
โอ้ ดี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 
แม่ ครอบครัวมีเจ็ดคน นี่เจ็ดกับเด็กนี่ เจ็ดกับหลานนี่ก็ซื้อทั้งเจ็ดเลย
ซื้อ เอา คนนี้ก็ซื้อด้วยเพราะว่าอยากมีสิทธิ์ลุ้น
จ้า จ้า
แล้วก็ช่วยทำบุญด้วยเนาะโอ้
จ้า
อยากทำบุญพี่น้อง 12 7 84 840 บาท คันใดจะคันหนึ่งก็
จ้า
ถือว่าโอเคแล้วนะครับนี่ 12 คันนะครับ
มา มา เดี๋ยวไปอาบน้ำ
นี่เจ็ดคนซื้อเบิดเลยนะครับ หน้างานนะครับ ที่บ้านตาโมม ตำบล เอ้า ไฟมาแล้ว ไฟมาแล้ว โอ้ งามแล้ว งาม บ่มีมวยบ่ มีแต่หมอลำบ่ <laughs> แถวนี้มักเบิ่งมวยนะครับพี่น้อง ไฟสวยงามเหลือเกินนะครับ บุญกฐินยิ่งใหญ่อลังการนะครับ เบิ่งแต่เพิ่นอ้อมสังกะสีก็ฮู้แล้วนะครับ ว่าพี่น้องเฮาทั้งสังขะนะครับ เพิ่นก็ฮู้แล้วล่ะเนาะว่าคนสิหลายเนาะนะครับ เพิ่นก็เลยอ้อมไว้แบบบักคักเลยนะครับ จังบักสังเลยเนาะนะครับนี่ FC สาวน้อยบ่ FC สาวน้อยมาแต่ไสเนาะนี่เนาะสวัสดีครับ มาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ มาแต่ไสครับนี่
แต่ อำเภอปราสาท
เอาปราสาทโอ้ปราสาทเว้าเขมรได้บ่ บ่ได้แม่นบ่อ๋อมาบ่ได้
ลาวคือกันแม่คนศรีสะเกษ
ลาวคือกันเอาแม่คนศรีสะเกษบ่
มาใหญ่อยู่นี่
โอ้จ้าจ้ามาแต่เว้นเลยเนาะ
มาแต่เว้นเลย
บัตร
ย่านมันมีหม่องนั่ง
อู้เพิ่นอ้อมกว้างแฮงแต่ว่าแถวนู้น
มันบ่เห็นหน้า
เออแถวนู้นประเภทหมุนอายะมวนอย่างเดียวนะแถวป่าหญ้านะแถวเฮานั่งเบิ่งก็เอาข้างหน้าๆนี่แหละเนาะ นะครับโอ้แม่คนศรีสะเกษ
จ้ะแม่คนศรีสะเกษบ้านพักขาค่ะ
โอ้มันพักขา
พักขา อำเภอยางชุมเหรอ
ยางชุมน้อยเนาะ
จ้ะ
โอ้นี่คนยางชุมมาทำมาหากินอยู่ทั้ง
ค่ะ
อยู่ปราสาทเลยแม่นบ่หรืออยู่สังขะ
เลยจากนี้ไปอยู่นี่
โอ้ ยายมาอยู่นี่อ๋อครับครับครับนี่ เคยได้เบิ่งแล้วบ่สาวน้อย
เบิ่งแต่ใน YouTube
เอ้ามาปีที่แล้วบ่ได้เบิ่งเนาะ
ค่ะ
โอ้ปีที่แล้วคนก็หลายคือกันมื้อนั้น บ่มาสังขะคือกันแต่ว่าบ้านหยังเนาะผมจำบ่ได้ อันนี้ก็ถือว่าเข้ามาไกลเติบได้มาถึงเกือบฮอดคือกึ่งกลางกันเนาะ กึ่งกลางกันแล้ว
อำเภอนี่มันช่วง
นี่บัวเชษฐ์
บัวเชษฐ์ อันนั้นก็ไปสังขะ
สังขะ
ปราสาทปราสาท
ปราสาทแมน
สังขะ
สังขะ แล้วก็อำเภออย่างอีกใกล้ๆเคียงนี่
กาบเชิง
กาบเชิง
จ้ะ
กาบเชิงก็มาหลายเด้มื้อนั้นน่ะปีที่แล้วไหม
มาหลาย
เอาพี่น้องเห็นคลิปนี้เด้อนอกจากมี รางวัลพิเศษแล้วมื้อนี้เป็นรถจักรยานไม่มียนต์12 คัน <laughs> จ้า ก็มาม่วนนำกันเด้อนะครับ ขอบคุณนะขอบคุณครับแม่ครับครับ อากาศหนาวเนาะ
ค่ะ
หนาวจนแบบเย็นเลยอ่ะเออเอา
จ้ะ คืนนี่แหละ
แม่นครับเมื่อคืนทั้ง ธาตุพนมมีลมพร้อมนะครับ หนาวไหมคืนนี้หนาวไหมหนาวใช่ไหม
คืนนี้สิหนาวผม
คืนนี้สิหนาว
คืนแรก
เอาขอบคุณหลายนะครับเอาจังพ้อกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ